โดนไหม โดนปะวะ เฮ้ยโอน
นะครับ
ไม่รู้ปลาอะไรก็ไม่รู้เห็นเป็นเงาเงา ปลาแรดนิวา เห็นเป็นเงาเงา
ปลาอะไร
มี
หวาย โอ้
<laughs> เห็นเป็นเงา เมื่อกี้เห็นขี่รถผ่านไปไม่ใช่เหรอเจมส์
ใช่ใช่ครับ
นู่นเลยเข้านู่นเลย
ล้อวนวนพอสิบล้อไปจอดตัวเมืองไง
อ๋อ
รถรางโอ้ยชอบวนไงเปิดปิดปิดเปิดปิดปิดอะไรทำไมตำรวจดักไม่ทางเลยแล้วเนี่ย
แวบเข้ามา
ผมเห็นแล้วมันจิบน้ำอยู่ปลายปากกระเฉด
อ๋อ
แล้วเกียร์มัน ลอยโผล่ไม่อยู่นี่
บางทีเผื่อยิงไม่โดนแล้วเผื่อขึ้นไปนู่นไงขึ้นจิบอีกทีหนึ่ง ปลานินอีกอย่างนะแม่หน้าโมโหอ่ะปลานินเนี่ย
หัดยิงแล้วไม่จมอ่ะ
ยิงไปแล้วนี่แหม ลอยหัวสงสัยนะ
ผมยิงติดตัวเนี่ยแล้วเหลืออีกตัวแล้วอยู่คนเดียว ผมไม่มีกระบอกซ้ำผมพกกระบอกเดียว โดน
ร้อย
หมุนเลย มันจะติดดังเอาพี่ตรงนั้นอ่ะ ที่มันมาตรงต่ำๆเนี่ย
กระสงกระสง
แล้วติดดังกับผมเมื่อวานอ่ะ
จบแม่ ข้ามก่อนข้ามก่อน
ปนินผมดึงแบบนี้แทบขาดอะเมื่อกี้
<laughs> ผ่านแล้วครับอีกหนึ่งแต้ม รอบเย็น เช้าไปปลาแรดรอบเย็นกระสงครับ นะ จะรอซ้ำปลาโดกระสงมาซะงั้น
ไหนโดใหญ่จริงสิ
เมื่อวานรอบเย็นได้กระสงไปตัวนะครับ ได้ เช้าได้ปลาแรดกับกระสงไป เช้าเย็น วันนี้มาซ้ำใหม่ครับเห็นปลาสวายขึ้นตัวไม่ใหญ่ครับ เราจัด ได้ไหมเพิ่งจะมาถึงครับ แล้วก็เอาไอ้โง่ขึ้นแล้วด้วย เรายิงสวายดู จะยิงโดนหรือเปล่า เฮ้ยโดนป่าวะ เฮ้ยหนักๆเว้ย โดนป่าวะ ไม่โดน โดนต้องวิ่งแล้วล่ะ ทำไมมันหนักวะ <laughs> นั่นไงโอ้โห เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ตัวนี้แล้วเมื่อกี้ เฮีย เข้าเต็มโหนกเลยว่าแล้วมันหนัก อ้าว สวายขึ้นยิงแม่งยี่สกส่งเลย เอ้าอย่างนี้ก็มีด้วยเว้ย นี่ครับ โอ้โหล่อเข้าไปเต็มโหนกเลย โอ้โห สวยแท้วะยี่สกวะ ล่อเข้าไปเต็มเลยแล้วทำไงวะเนี่ยจะเอาไงออกวะเนี่ย โอ้ยงามไส้เอ้ยสวยแต่ว่ามึงนี่ แล้วทำไงเอาไงออกอ่ะ โอ้ เวรกรรม เนี่ย เข้าเต็มในนี่เลย เอาลูกใหม่ครับลูกนั้นถอนไม่ได้ ต้องไปถอนที่บ้านแล้วล่ะ ไม่สวยธรรมดานะสวยสวยเลยปลายี่สก โดนไหม โดนปะวะไม่โดนมั้ง เฮ้ย ปลาอะไรไม่รู้ โดนไหม เป็นไงวะปลาไม่โดนวะ ปนินนี่เอ้ยไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ โอ้โห เจอแล้ว3ตัวนู่น3ตัวนู่น3ตัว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 ตัวเบลอเลย เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว หายเลยฮะเอ้ย หายเลย โอ้ยยิงก็ดีแล้ว หายเลย3ตัวตัวเบลอเลย อ้าวจะบอกว่าไม่ได้ช็อตยิงโอ้ โอ้ไม่ได้ช็อตยิงตายเลย โอ้โห เสียดาย ตรงนี้ก่อนนี่ก่อน เอ้ย เข้าไหนเนี่ย อ๋อได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย เลอะเลยดู ช็อตยิงไม่ได้โอ้ย3ตัวแล้วนึกว่าเปิดกล้องอยู่เอ้ย เสียดายเลยไม่ได้ช็อตยิง3ตัวที่สวยเลยครับ ตัวนี้ก็โลกว่าแล้วล่ะ อ่ะเนี่ย โลกว่าแล้วครับ ครับ หนึ่งแต้ม วันนี้ปลานิลตัว ปลานิลตัว20ตัวเนาะวันนี้ เดี๋ยวรอดูอีกสักหน่อยหนึ่ง ยังพอมีเวลาอยู่ครับมีร่มแล้วยังพอได้อยู่ ก่อนไปส่งของให้ลูกค้า มันล่องมาจากโน่นนะครับมันล่องมาจากข้างหลังนั่นแหละแต่ว่าเราไม่เห็นมัน มันน่าจะไปขึ้นอยู่ข้างหน้านู่น ดียังเห็นมัน เห็นไกลๆยิงส่งเลยสุ่ม เอาขึ้นอีกที ไหวไหม ประเด็นครับประเด็นประเด็นประเด็น ประเด็นประเด็นโอ้ลึกมากเลย ลึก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 รอก่อน ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โดนไหม โดน โดนโดน โอ้ย ลึกชิบหายเลย มานี่ไม่ต้องไปเร็วไม่ต้องไปเร็ว เฮ้ยเฮ้ยมานี่ก่อน นี่ก่อนเดี๋ยวขาด เดี๋ยว เฮ้ย นั่นขาด มัน โอ้ขางตัวอยู่ครับ ขางตัวอยู่ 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 เฮ้ย มา โอ้ นาน ได้อีกหนึ่งตัวครับโอ้โหโลกว่าอีกตัวหนึ่ง ไอโลน่าจะได้โลหนึ่งโลหนึ่งโลสองอยู่ โอ้โห ลึกก็ยิงโดน มาครับอีกแต้มหนึ่งมา แถวเลยอ่ะ แต้มที่3วันนี้ครับ สวยงามนี่ เนี่ย อันต้าปนินจะเหมือนจะเริ่มล่องยังไงไม่รู้ จะเริ่มล่องแบบเห็นตัว ล่องมันล่องอยู่แล้ว ไม่มาไม่มา ถ้าไม่มาเราก็จะไป ครับคงต้องกลับบ้านแล้วครับผม บ่ายโมงแล้ว กลับไปส่งของให้ลูกค้าก่อน นะครับก็วันนี้ก็ได้3ตัวนะเมื่อวาน2ตัว วาน2ตัววันนี้3ตัว ปลานิล2ตัวยี่สกตัวหนึ่ง ยี่สกนี่ผิดคิว จริงสวายไม่รู้ไปโดนยี่สกอีท่าไหนก็ไม่รู้ สวยแท้ๆเลยยี่สก <coughs> ไปงั้นก็ต้องกลับก่อนแล้วครับผม ยังไงก็ฝาก กดติดตามพรานดมคนล่าปลาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมไปแล้วกลับก่อนแล้วครับ